ครับ สวัสดีครับ ในในช่วง วาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้ใกล้จะถึงนี้ปี ห้าแปด นี้ก็ต้องขอ ให้ แฟนคลับของ BGVC นะครับ ประสบผลสำเร็จมีความสุขมากๆนะครับในปีใหม่นี้แล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาทุกประการยังไงก็อย่าลืมนะรัก BGVC นะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็สนุกสนานตลอดทั้งปีตลอดไปเลยนะคะ ใครคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ช่วงปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีในปีนี้ก็ขอให้ทิ้งมันไปแล้วเริ่มใหม่ ก็ปีหน้าก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจริญก้าวหน้าในด้านการงานทุกๆอย่างค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ สองพันสิบห้า นะคะ ก็ขอให้ แฟนบอลของ BGFC แล้วก็แฟนวอลเลย์บอล BGVC นะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ในปี สองพันสิบห้า นะคะ
สวัสดีค่ะ เนื่องใน ดิถีขึ้นปีใหม่ขอให้แฟนวอลเลย์บอล บี จี ทุกคนมีความสุข ใน ช่วงปีใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เจออะไรใหม่ๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ สองห้าห้าแปด ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมและเชียร์วอลเลย์บอลของเราด้วยนะคะ เลขสอง
สวัสดีค่ะ ก็ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะคะ ทั้งแฟนคลับวอลเลย์บอลทั่วประเทศ แล้วก็แฟนคลับของ BGVC ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ให้พบแต่สิ่งดีๆตลอดปีนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง แล้วก็อย่าลืมมาเชียร์พวกเรานักวอลเลย์บอล บี จี ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้แฟนๆวอลเลย์บอลมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเมาไม่ขับด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาว BGVC ทุกคนนะคะ โซ BGVC เบอร์สองนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลยนะคะ คิดดีทำดีแล้วก็ ปีเก่าก็ทิ้งมันไปปีใหม่เริ่มใหม่นะคะ ส่วนใครที่เหงาในปีนี้ค่ะ ปีหน้าก็ขอให้เจอเนื้อคู่แล้วกันนะคะ Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ก็ปีใหม่นี้นะคะ ถ้าใครเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางปลอดภัยนะคะ
ทุกคนมีความสุขตลอดปี ห้าแปด ค่ะ
สวัสดีปีแพ้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้ชาว บี จี วี ซี ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ในช่วงปีใหม่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ